สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
ในการประชุมใหญ่วิสามัญพรรคประชาธิปัตย์เพื่อเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ นายขยันวิพรหมชัย อดีตสสลำพูนพรรคประชาธิปัตย์เสนอชื่อนางสาววทันยาบุญนาค หรือมาดามเดีย เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ โดยจะต้องขอเสียง สามในสี่ ของที่ประชุม เพื่อของดเว้นข้อบังคับพรรค กรณีเป็นสมาชิกไม่ถึง ห้า ปี และต้องเป็นสสในนามพรรค ซึ่งองค์ประชุมมีทั้งหมด สองร้อยหกสิบ คน การจะใช้เสียง สามในสี่ ต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เสียง ผลคือได้รับเสียงเพียง หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เสียง ไม่ถึง สามในสี่ ที่ประชุมไม่อนุญาตให้นางสาววทันยาลงสมัครชิงหัวหน้าพรรค โดยก่อนหน้านี้นางสาววทันยาบอกว่ามาถึงจุดนี้เกินกว่าจะคิดว่าแพ้หรือชนะ แต่สู้ให้ถึงที่สุด และทำให้ดีที่สุด เพื่อให้จิตวิญญาณของพรรคกลับมาให้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็พร้อมยอมรับและไม่ค้างคาใจ หากไม่ได้รับชัยชนะจะไม่ขอรับตำแหน่งใดๆ จนกว่าจะเห็นทิศทางที่ชัดเจนของพรรค ว่าวิถีแห่งอุดมการณ์พรรคประชาธิปัตย์จะยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไป พร้อมย้ำการตัดสินใจลงสมัคร เพราะศรัทธาในวิถีแห่งอุดมการณ์ ซึ่งพรรคประชาธิปัตย์กำลังอยู่ในทางสองแพร่ง ตนเพียงแค่อยากลองลงมือทำในสิ่งที่เชื่อและฝัน ซึ่งเชื่อว่าประชาชนก็ฝันไม่ต่างจากตน คืออยากเห็นการเมืองที่ซื่อตรงและจริงใจ